ค่ะก็วันนี้สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบกับเรานะคะในช่องพังน้องนุ่นนะคะตอนนี้สับปะรดของเราก็ได้มาถึงแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆคะแนนนะคะที่ แม่ๆนะคะเมตตาน้องนุ่นของเรานะคะฝุ่นเยอะนะคะฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะมากๆเลยนะคะนี่โอ้อันนี้ มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวลูกพันไปให้ดูทางนู้นดีกว่านะคะ
ไอ้ก็น่า
ให้ดูทางนู้นดีกว่า
เนี่ยนอนไหน
ดูยังถ่ายคลิป นี่นะคะสับปะรดมาถึงแล้วนะคะ
บายเนี่ย
หนึ่งตรงนะคะเราสั่งมาหนึ่งตรงนะคะ ก็ทั้งหมดก็ 3,000นะคะ3,500คะแนนที่แม่ๆ รวมกันสนับสนุนนะคะ สับปะรดจากพัทยานะคะตัวนี้สับปะรดจากพัทยานะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สับปะรดจากพัทยานะคะก็อาจจะกินได้ประมาณ1 เดือนเลยนะคะแม่ๆจ๋า
ฮะ มาต้มนาตัดเด็กแค่ขลืนช่วยพี่โจ
ที่มันเต้นไปสเวต
นี่เอามาข้างกรอมเอง
ที่มันเต้นไปสเวต
ทีมเส้นเพชรได้เคยเล่นรถบ้านอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วรถที่เรา
นี่นะคะ
เคยเสร็จแล้ว
สับปะรดมาถึงแล้วนะคะลูกค้าต้อง
อาจารย์มัดเฮ้ยหนึ่ง
ขอบพระคุณนะน้องนุ่นน้องนุ่นก็กลัว <laughs> กลัวรถนะคะกลัวรถเห็นรถแล้วกลัวเลย
จำรัด របស់ ថ្មី
ลูกค้าต้องกราบขอบพระคุณนะคะแม่ๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีใจดีทุกท่านนะคะที่ร่วมกันนะคะสนับสนุนนะคะ
ครับคอย ที่จะใช้จะโดน
สับปะรดนะคะเป็นค่าสับปะรดเป็นค่าอาหารนะคะให้กับน้องนุ่นของเรานะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ
เดินมุก เอ๊ะเดินมุกเอ๊ะต้องมุกหมดเลย พอติดเฮ้ยครับ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ
ให้สมาซีน
ได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย <laughs>
มาซีอยู่ไงเฮ้ย ใจอยู่จัง
ลงกันหมดเลย ดูน้องนุ่นน้องนุ่นจะได้สับปะรดแล้วน้องนุ่นนี่ได้ทานสับปะรดแล้วนะคะ ก็กินได้ราวๆ1 เดือนเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับสับปะรดหนึ่งตรงนี้นะคะสำหรับสับปะรดหนึ่งตรงนี้นะคะ
ไม่มันปรับ มันคอยได้ไหม ไม่จะโอย
ใช่ เราไปลงรุ่นหนาเลยท่านมันด้วย เลยไอ้เมื่อมุกเอ้รอ คอ ประมาณคอมันต้องในพอดีเฮ้ย เออ แล้วก็เดินไปมุกใจ
นี่นะคะได้เยอะมากนะคะ ต้นใหญ่ด้วยนะคะแม่ๆ <laughs> ต้นใหญ่ด้วยนะคะ สับปะรดที่พัทยานะคะตัวนี้เป็นสับปะรดจากพัทยานะคะ
อันเราล้อก็เวียนจอดมาน้องกัน
ถ้าเราสั่งจากชัยภูมิน้องไม่ค่อยกินนะคะแม่ๆจ๋าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่คุณพ่อบอกว่าน้องไม่ค่อยกินของสับปะรดจากที่ชัยภูมินะคะแต่ที่ถ้าว่าเป็นที่พัทยานั้นน้องก็จะกินนะคะกินดีนะคะ กินดีมากเลยนะคะ ได้กินแล้ว
จะมาประกบหนวดครับเรื่องตั้งแต่
ได้กินแล้วสับปะรดน้องนุ่นหลังจากที่ขาดสับปะรดมา1
คือ
เดือนได้นะคะเพราะว่าทางเพจอีจันก็หมดแล้วนะคะทางสับปะรดเพจอีจันที่แจกสัปดาห์ละ2 ครั้งก็ได้หมดลงแล้วนะคะก็หมดสิ้นสุดลงแล้วก็เลยก็ได้เราก็เลยต้องสั่งสับปะรดมานะคะเพราะว่า ก็ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหน้าแล้งด้วยนะคะหญ้าก็ไม่มีนะคะ <chuckles> หญ้าก็ไม่มีนะคะขึ้นไม่ทันด้วยนะคะมันหน้าแล้งนะคะคุณแม่จ๋าก็เลยต้องสั่งสับปะรดนะคะมากินแบบ คละๆกับหญ้าบ้างกับต้นกล้วยบ้างนะคะแล้วก็หาต้นกล้วยหากิ่งไม้นะคะให้กับน้องได้ทานนะคะ อืม กินทันไหมเนาะสาวนุ่นเรา <chuckles> กินทันหรือเปล่าเนาะน้องนุ่น กินทันเลยค่ะเพราะว่าเราไม่มีหญ้าเนาะนะคะแม่ๆจ๋า เราไม่มีหญ้าเหมือนแต่ก่อนนู้นนะคะ ได้เยอะเลยนะคะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ <chuckles> ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ร่วงๆเลย เรา
เฮ้ยค่ะ
<laughs> ไม่ลงลูก
กินสวิต
<laughs>
เดี๋ยวสวัสดีเธอสวัสดีนะ
กินเป็น
กินกันเฮ้ย มาสระลวกไอ้มาต้ม <laughs> อัน นี่ลูกน้องแค่ไหนลูกน้องจำ
นี่
เรื่อง
ดู <laughs> ตัวเล็กผู้ควบคุมงานนะคะผู้ควบคุมงานดูผู้ควบคุมงานนะคะเนี่ย <laughs> อยากมีส่วนร่วม ไม่สบายด้วยนะคะตัวเล็กของเรา
เฮ้อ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 ช่วยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เออ <laughs> ไปทิ้งแล้ว
มาชิ้นไม่ได้
<laughs> สับปะรด <laughs> สับปะรดตัวใหญ่กว่าคนอีกเนาะ
มามาจับตัวช่วยมาละไหม
<laughs> สับปะรดตัวใหญ่กว่าคนอีก เองเลย ได้เยอะเลยน้องนุ่นเลย <laughs> ได้กินเยอะๆเลยนะเนี่ย
โอ้ยตามไปคุยเลย
<laughs> อัดแน่นมาเลยนะคะแบบขนาดในรถยังอัดแน่นเลยนะคะ
แล้วแต่เขาแกอัน ตอนนี้ แน่แน่ฮ่าฮ่า แน่
นะคะก็
อันนี้
เดี๋ยวลูกพันก็จะขออนุญาตยุติการไลฟ์สดไว้เพียงขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาลูกพันต้องขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะทุกๆคะแนนนะคะที่เมตตานะคะสำหรับสับปะรดของน้องนุ่นของเราในครั้งนี้นะคะไม่ว่าแม่ๆทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนนะคะผลไม้ออนไลน์น้องนุ่นของเราในทุกๆวันเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะก็ขออวยพรนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดนะคะหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านนะคะสมหวังดังปรารถนา ทุกๆประการเลยนะคะเงินไหลทองไหลมานะคะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะนะคะ